ส่ง
อ๋อ หาไม่เจอจะเอามาให้คนในไลฟ์ดู
สวัสดีค่ะ อ๋อเก่งจังเลย
เออไอ้ที่ฝาปิดหายไปไหนอะ ไม่ใช่หลอดลูกฝาปิดหายไปไหน
คุณธาราเขตส่งมา100ดวงครับพ่อทานอะไร
นี่ไงของตัวเอง
พ่อกิน นี่
ไม่ใช่ ปล่อยก่อนอัญญาปล่อยก่อนเดี๋ยวนะ
เค้กไข่
นี่แบบนี้
มาได้แล้วมีแล้วยืนดีๆ
อ้าวยังไม่ได้กินข้าวเหรอคะลูก
ยังไม่กินข้าวเลย
อ่ะเรียกพี่แหวนได้ไหมเรียกพี่แหวนได้ไหม
เรียกพี่แหวนก่อนมันจะเทให้
เรียกพี่แหวนก่อน
พี่แหวนก่อนเลยพี่แหวน ไม่มีน้ำส้มมาลูกไม่เห็นมี
น้ำส้มหมดแล้วลืมซื้อกลับมา เมื่อวานเราเป็นคนเทสุดท้ายเองอะ
เอ้า
สั่งมาได้ไหม
หมดแล้วเดี๋ยวให้นะโบช่วยสั่งให้แป๊บนึงโบถอย นะโบสั่งให้ เซเว่น
โอ้โห ไหนอะเรียกพี่แหวนยัง
พี่แห
พี่เหว
พี่แหวง
ง
อัญญาไปเรียกพี่แหวนให้พ่อดู
พี่แหวง
พี่แหวนยัง
ขอพรให้ลูกสาวเรียบร้อยกี่โมงคะ
กินอันนี้อยู่เลย
แบบว่าโบบี้เหรอ
คุณพงศกรบอกว่าพี่ตั้มรอเอาของให้น้องพีตอนไม่น็อกครับ
ถามสิว่ากินได้ไหม
อ๋อเมื่อวานนี้พี่ตั้มเขามาหา
ต้องกินข้าวก่อนค่ะ โอเคนะคะ
อ้าวไม่กินข้าวก็กินขนมไม่ได้สิคะ
เดี๋ยวไม่ได้ทำพายบลูเบอร์รี่ลูก
สวัสดีค่ะกันยัง ไหน orange juice ไม่ใช่ เอามาเท
อันนี้ไม่ใช่ orange juice ลูกไหน
หลอกหลอกปลอมปลอม
orange อยู่ไหน อ๋อคุณปอ
ลองหลอก ใช่เหรอคะ orange juice เหรอ
คุณมิมมี่ส่งมา35ดวง คุณแคทริยาส่งมา10ดวง
ไม่ใช่ อันนี้เป็นแบบนี้เลย
พี่วาอยู่ไหนลูกพี่วาทำอะไรอยู่คะ
เป็นแบบนี้เลยเป็นแครกเกอร์
พี่วามาเล่นข้างนอกมา พ่อต่อ หรือว่าพี่วาต่อเสร็จ
ไม่ได้
พี่วาเขาขายพิธีนะ เริ่มจะขายพิธี แต่ก็ไม่มีเด็กคนไหนแบบเหมือนกันไปหมดหรอกนะถึงพูดแบบนั้น เขาอาจจะแค่ชอบต่อ puzzle ใช่เก่งค่ะลูก เก่งมาก
เอาน้ำด้วยเอาน้ำด้วย
ไอ้บาจะนั่งตรงไหนคะ
แล้วเป็นขยำด้วย นี่ใหญ่ครับ นี่ นี่กันนี่ อันนี้นั่งอีกกัน
บุกินข้าวแล้ว
มันจะตกอะสิ
กินข้าว
ไม่กินข้าวอดกินน้ำส้มน่ะ พี่วาขา
พี่บา
แล้วโบจะสั่งน้ำส้มให้พี่แอวาแล้วนะเอาไหม อ้ำ อ้ำกระโดด โอเคเก่งมาก
ยาดมแบบบาล์มชื่นใจ <coughs> ยาดมแบบ <coughs> สมุนไพรหงทองอ้าว
ให้แต่อยู่ไหน
พี่เสือลุงอยู่บ้านสิ
วุบระวังนะลูก
เอ้ยคือเขา
เดี๋ยวโดนเหนีบเดี๋ยวหนีบนิ้วนะคะ
เราพ่อลงด้วย
ไม่มีแล้วไม่มีพัดลมแล้วค่ะ อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
มันจะไหน เราก็เข้า
โอ้มี โอเค ทำไมเรารู้จังรู้ดีจังอ่ะ พี่ฟ้าไปไหนพี่ฟ้าก็ต้องมีเวลาของพี่ฟ้าบ้างเนาะ
เอาออกมาทำไมคะ
ยาดมคล้ายหงแต่ไม่เอาผงด้านในนะคะ
ไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เอาผงด้านใน
บางคนก็เอาแบบข้างนอกแล้วเอาข้างในออกไปแล้วใส่อย่างอื่นที่เขาชอบ
อ๋อเหรอ
นั่งให้เรียบร้อยนะจ๊ะ แกะให้ใครคะ แกะให้ยาเหรอ
คุณแป๋วส่งมา35 ดวง
พี่ยุทธเพิ่งเห็นว่ามีข่าวปลอมที่พี่ยุทธอ่านข่าวบ้านเรา
อะไร อ๋อเหรอ
พี่ยุทธตกใจมากเลย
<laughs>
จริงๆแล้วมีหลายคนเลยค่ะนักข่าวหลายคนที่โดนแต่ส่วนใหญ่จะเป็น
พุทธอภิวัน
คุณสรยุทธ
กับ
อืม
ใช่
พี่สรยุทธ
ใส่แล้วมันวางได้อย่างนี้นะวางให้อัญญาอย่างนี้ได้นะ มันมีไหมมันมีลมไหม นี่ เย็นไหมล่ะ ไม่เอาเอาออกเอาออกเอาออก เอาออก
ขอดูรูปลูกชายที่หม่ามีบอกได้ไหม
อ๋อได้
<laughs> ยังคงถามอยู่
ว่า ชุดกันฝนแบบไหน
ถึงนะครับ
คุณแนนซี่บอกเราเองอู้งานมาเติมอัญญา
ขออีกแล้ว ที่ป้าโทรมาบอกว่าโบเดี๋ยวเปิดประตูยกของยกของอะไรยกของอะไรวะ เอาของอะไรมาบ้านนี้อีกอะ
ไม่ชอบเอามาแล้วนะ ตัวเองจะย้ายบ้านเอาของมาทิ้งบ้านฉัน
อ๋อโอเคโอเค ถึงแล้วใช่ไหม ของหลานของหลาน เอาประตู
คือถ้าเกิดจะ เอาของถ้าจะฝากจริงๆเอาไปไว้ออฟฟิศ เข้าใจปะ
นี่
ไหน
คืออันเนี้ยคือชุดเสื้อกันฝนที่ออยอ่ะซื้อให้ณนนท์กับนารา
อืม
ซึ่งของ TP ก็เป็นแบบนี้แหละแต่ว่าคนละสีกัน
อืม
แล้วดูนะโบ เอาเสื้อที่แบบทำงานศิลปะซึ่งจริงๆอันเนี้ยมันต้องอยู่ข้างหลังแต่ว่าเนี่ยศิลปะแล้วให้ลูกใส่ฮูดทับอีกทีหนึ่งกันฝน
อืม
อะไรงงอะไรวะนี่ดูวิธีใส่ ถ้าใส่อย่างนี้จะใส่ข้างในทำไม
ก็กันซึมไงกันซึม
กันซึม ตลกอ่ะ เห็นแล้วแบบอะไรวะ ซึ่งจริงเสื้อกันฝนลูกนะมันน่ารักมากเลยออยซื้อไว้
ตอนนี้เขาบอกอยากกินข้าวไหม
ได้ยินว่า
อะไรนะคะ
อะไรนะคะ พ่อแบบนี้อยากกินซาเปาไหม มาดูหน้า
อะไรนะ
มันไปเจอซาเปาตอนโตมันถามว่าอยาก
กินข้าวไหม
อัญญาอยากกินเหรอ
อัญญา
อัญญาอยากกินใช่ไหม
ต้องกินข้าวก่อน
เจ้าใช่เก่งมาก
<laughs> ต้องกินข้าวก่อนลูกถูกต้อง
เก่งมาก รู้เรื่องเลยอัญญา เก่งมากเลยต้องกินข้าวก่อนนะ
น่ารักจังเลย อัญญาอัญญาหนูหยิบซาลาเปามามั่งไหมเนี่ยลูก
อัญญาตอนหนูจะมาอยู่ในท้องมามีหนูหยิบซาลาเปามาเยอะไหม เยอะไหมคะ
เอาซาลาเปามากินมั่งสิ
อัญญาตอนอัญญาจะมาอยู่ในท้องมามีอัญญาหยิบซาลาเปามาเยอะไหม เยอะไหมคะ เยอะไหม
นั่น
เยอะมากเลย
ไหนเยอะไหมคะ เยอะเหรอ
เยอะแค่ไหน
ดาวตาช้าง
ใช่ตัวยังไง
แค่ตัวเล็กไง
หยิบซาลาเปามาให้หม่ามีเยอะไหม
พี่วาเคี้ยวข้าวยัง
เยอะไหมคะ ใช่พี่วา
พี่วา
หยิบซาลาเปามาให้หม่ามีเยอะไหมคะ เยอะไหม
น้ำมัน
เยอะมากเลยเหรอ
เยอะมาก ไหนไหนขอหน่อยขอซาลาเปาหน่อยค่ะขอซาลาเปาหน่อยค่ะไม่ใช่เสียนี้ไม่ใช่ซาลาเปา
อุ้ยเจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บใครวางยาอันนี้ลิ้น
อะไร
เตะเก้าอี้
อัญญามานั่งตรงนี้
ปกติ
มันเห็นมันเป็นคนพกซาลาเปาฉันถามว่าถ้าพ่อแบบนี้กินชาเปาไหมชาเปา
ชาเปา
เรา
ซาลาเปาใครซื้อมาโบเหรอ่ะ
เมื่อวาน
อัญญา
อู้อยากกินเรากิน
อุ่นก่อนดิ
เหรอ
เนี่ย
เอาแม่เอากินเอาซาลาเปากันไหมคะ
30 15 วิ
ต้องทำยังไงนะ
ต้องกินข้าวก่อน
อื
ใช่ต้องกินข้าวก่อน
เก่งมากเลย
ข้าวก่อน
ม
กินดิ
เดี๋ยววันนี้น้องจะทำพายเบอรี่
ไป
พาย
ไอ้
อ๋อนี่แช่ตู้เย็นก่อน เดี๋ยวจะเสียหายหลายแสน
ไม่ได้
อะไรกินข้าวได้สิคะ
ทำกินกันอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกินพรุ่งนี้
โอ้เก่งจังเลยอัญญากินข้าวเองด้วยค่ะพ่อพ่อมามีมามี
อ่ เรารู้กัน
มามี
ขออ่าน
คุณแคทริยาส่งมา20 ดวง
มามีเขากินข้าว
อุ้ยกินข้าวเองอ่ะแต่พี่ว่าอมทำไมอ่ะลูก
เก่งมากเลยไหนพี่วางอมเหรอไหนพี่วางเคี้ยวสิว่าพี่วางต้องเคี้ยวข้าวด้วยอมข้าวแล้วเดี๋ยว
ใช่ เคี้ยวข้าวก่อนสิ
ต้องกินข้าวให้หมดปากก่อนแล้วมีให้
เราเป็นมาก
ไข่
กินข้าวเร็วมากเลยเนี่ย
อยากกินซาเปา
อ้ำก่อนเลย อ้ำโชว์เลย คำเบลเลอร์เลย
ป้าเอ็มเขาเกเรแล้วนะป้าเอ็มไม่มาแล้ว
เอ้า
พูดจริงปะเนี่ย
จริง
ป้าเอ็มอะ
วันชุ
หนูบอกป้าเอ็มไม่ใช่เทหนูพวกหนูนะ
ฉันอุตส่าห์อดข้าว
ไม่มีอะไรกินเลยเนี่ย
ป้าเอ็มอ่ะ
จัดการเลยโทรดิ
โทรไปสิ
โทรไปสิโทรไปเฉ่งป้าเอ็มสิไปโทรไปเดี๋ยวนี้เลย
ว่าพระเอกเลยเร็ว โทรหาพระเอ็มเลย
โทรสิ
บอกว่าจะซื้อของมาให้กิน
วันหลังป้าเอ็มไม่ต้องวิดีโอคอลให้เห็นหน้ากันไปเลย
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออโทรเลย
กินข้าวสิ
รับไหม
ไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ย
เราก็ฝากท้องฝาก
รอป้าเอ็มรับไป
ผีฝากไข้เนาะ
ไม่งั้นเมื่อเช้าฉันก็อร่อยไปแล้วเนี่ย
รับด้วย
นี่ไปถึงที่แล้ว
โอ้ย
ออยบอกว่าแต่วันนี้ป้าเอ็มก็จะซื้อของกินมานะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ป้าเอ็ม
ป้าเอ็ม
ขอเห็นหน้าป้าเอ็มหน่อยค่ะนี่ค่ะ
ป้าเอ็ม บอกว่าจะซื้อของมาให้กิน ทำไมทำแบบนี้นี่บิมไปถึงร้านนี่บิมตื่นเช้านะบิม ไปซื้อของเข้าครัวเนี่ยแล้วบิมก็จะแวะกินข้าวออยบอกว่า ไม่ต้องกินที่รักเพราะว่าป้าเอ็มก็จะหิ้วของกินมาฝาก
ไลฟ์อยู่ด้วยด้วยนี่ไลฟ์อยู่นะ
หลักฐานมี
แล้วเทเหรอแล้วป้าเอ็มเท
เอ๊ะผมไม่ได้พูด
สั้น
สั้นๆเลยแก้ตัวแบบสั้นๆเลยวุ่นวาย <laughs> ไม่คุยด้วยแล้วงอนแล้วงอนแล้ว
อ๋อช่วงเช้ายุ่งแต่ตอนบ่ายไม่ยุ่งใช่ไหมอ่ะ
ไม่เอาใช่ไหม
อัญญาป้าเอ็มไม่มา
เขารู้หมดเลย เมย์นะ
ป้าเอ็มไม่มาทำไงดีอ่ะ
นี่ไงอยู่นี่ไงโบสีพิงค์
ป้าเอ็มไม่มาทำยังไงป้าเอ็มไม่มาได้ไหม ป้าเอ็มเขาจะไม่มาได้ไหม
ออยดอ
งอนไหมงอน
บอกแบตหมดแบตหมดมีต้องเอาไปชาร์จก่อน
งอนป้าเอ็มทำไงป้าเอ็มไม่มางอนทำไงไหนงอน
โอเคไหม มีไปชาร์จแบตโอเคไหม
ไหนงอนงอนป้าเอ็มทำยังงอนดิงอนดิงอนแบบ
จำได้ป่ะจำไม่ได้คือจำไม่ได้
เชื่อเชื่อ
เป็นไรลูก
อะไรล่ะ
โหดูที่แดงก็บอกข้าวไม่มี
พี่วากินเคี้ยวข้าวด้วยค่ะ
อะไรนะ
เออ
มันต้องใช้แบตแบบ
ใช่ทำไงดี
อุ้ย เอาไป
เอ็นดูเหลาเลย
พี่วาป้าเอ็มไม่มาแล้วป้าเอ็มไม่มาหาพี่วาแล้วได้ไหมได้ไหมคะคุยป้าเอ็ม ไม่ตรง
อึ๊บ
งอนพระเอ็มไง
โอ้โห มันคืออะไรอ่ะ เนื้อดิ
ป้าเอ็มอยู่กับใครเนี่ยบอกสิ
อ๋อพี่พิมพ์พระเอ็มไม่ต้องมาแล้ว
หืม อะไร
มีซี่โครง
อู้ซี่โครงอะไรอ๋อซี่โครง copper
ยังอยู่เหรอ
ได้ค่ะ
เออเออเออ
พี่ว่าจะร้องไห้แล้วเหรอ
พี่ว่าร้องไห้เลย
ทำไมถึงจะร้องไห้อะคะ ทำไมจะร้องไห้ ทำไมถึงจะร้องไห้ล่ะลูก บอกป้าเอ็มว่าพี่ว่าจะร้องไห้แล้ว ไม่ร้องไห้
เดี๋ยวข้าวด้วยค่ะ
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
เดี๋ยวข้าวด้วย เดี๋ยวข้าวลูก
ป้าเอ็มก็ทำคะแนนแล้ว
เยี่ยวา เดี๋ยวช่วยหม่ามีทำพายโอเค
อาบน้ำเร็วๆเลยเราอะ บ่ายๆยังว่างนะ แล้วรีบเลยรีบอาบน้ำเลย
อัญญาลีน
เออ ว่าอยู่ เอาหรือขัดขาเหรอเอาหรือ
เสียงมันดังอู้อู้
นี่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 ไม่ต้องละเอานี่
โอเค อ่ะเราไลฟ์ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ขี้เกียจถือแล้ว หรือเธออยากจะคุยอะไรกับ
มันร้อนนะ
มือมันร้อนอ่ะ
เอามาวาง
เครื่องมันร้อนไปหมดแล้ว
อ๋อผู้ชายเขามีอะไรนะ
นู่นที่วางอยู่นู่น
ซี่โครง
อ่ะถ้าคนที่
ที่โครงอะไรอ่ะ
อยากจะ อยู่กันต่อคุยกับมามีก็อยู่
มีหมูยอ
ถ้าใครไม่ไหวก็ไปก่อน <laughs> หรือว่าเดี๋ยวฉันไปไลฟ์ต่อใน TikTok
ไลฟ์ต่อใน TikTok
เพราะ TikTok ฉันจะสวยกว่านี้
มีขนมปังด้วยเหรอมีเบเกอรี่ด้วยเหรอ
ไลฟ์ใน TikTok
ใช่
ไลฟ์ TikTok ไปก่อน
ไปกินสิ อ่ะถ้างั้น
เครื่องคืนแล้ว
เราจบสิ้นกันใน Facebook
ไหน ป้าปุ๊กขอหน่อย
เพียงเท่านี้อู้ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวมาให้ด้วยนะคะตั้ง 11,780 ดวง
ใครให้มาคะ
โอเคไปก่อนทุกคน
ใช่เหรอ จริงอ่ะ
เอ๊ะเมื่อวานมีคลิปที่เราไปงานมาแล้ว
ออย
มีลงไปไงเมื่อคืนเป็นน้องพีหลับ
ของใครอ่ะโอ้แม่ผิด
ทำไมอ่ะเขากินจริง